สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอก vaha555 นั่นเอง วันนี้พี่เอกจะมาสอนวิธีการเล่นเกม Little World นะครับ ทำยังไงที่เราจะสามารถฟาร์มได้เร็วนะครับ ว่าแล้วก็เปิดเข้าตัวเกมกันเลยนะครับ ในที่นี้พี่เอกจะมีโค้ดไว้ให้ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นโค้ดที่ ยังน่าจะยังสามารถใช้งานได้อยู่นะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เมื่อน้องๆเข้ามาในเกม Little World เนี่ย น้องๆก็จะได้ตัวที่เป็นอะไรเนี่ย แมลงเต่าทอง แต่ว่าเป็นปีกสีแดงอะเนาะ สำหรับการฟาร์มให้เร็วนะครับ ทำยังไงให้มัน level up เร็วๆเนาะ ของพี่เอกสามารถอัพได้จนถึง เลเวล สี่สิบ เลยนะครับ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะ ขั้นแรกเนี่ยให้น้องๆออกไปก่อนนะครับ อุ้ยติด ให้น้องๆออกไปก่อนเนาะ แล้วก็ไป หาตรงนี้นะครับ นี่ถ้ามีถ้าว่างนะครับ ถ้าว่างไม่มีคนจองก็สามารถที่จะเข้าไปดึงธงลงมาแล้วก็ได้ค่าในการ เพิ่มประสบการณ์ที่เป็นธงได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าหาไม่เจอให้หากล่องครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องไหนก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้พี่เอกโชคดีมากเลย พี่เอกเจอกล่องสีทองนะครับ เนี่ยเวลาตีเนี่ยจะได้ สิบ นะครับ อี เอ็กซ์ พี เราสามารถกดใส่โค้ดได้นะครับ โค้ดคือตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นทิ้งไว้ให้นะ ห้า million buck นะครับ จะได้โค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สอง เท่า นี่ level up เป็นไงครับ ขึ้นเลเวลสองแล้วนะ สาม แล้วนะครับ ไป สี่ แล้วไหม เร็วไหม ห้า แล้วนะครับ ก็คือทุกอย่างที่เราได้มาจะคูณ สอง ทันทีนะครับ เพราะนั้นเราจะสามารถฟาร์มได้เร็วมากนะครับ นี่พี่เอกก็จะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ เลเวลขึ้นมาจะ สิบ แล้ว ในช่วงต้นน่ะ เลเวลมันขึ้นไวนะครับ ค่า อี เอ็กซ์ พี จะเป็นแถบที่เป็นหลอดสีม่วงด้านล่างนะ น้องๆสังเกตดูนะครับ มันจะขึ้นเร็วมาก ปึ๊บ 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 เดี๋ยวพอช่วงท้ายๆนะครับ มันจะเริ่มช้าลงประมาณสัก ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้เราก็รีบตีไปก่อนนะครับ เอ่อ เกมมินิเกมนะครับ ไม่ต้องเข้าครับ กด ignore ไปเลยนะครับ คือเราจะไม่สนใจนะครับ เราจะไม่เข้าไปเก็บ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราเข้าไปเก็บเราจะเสียเวลาในการเข้าไปเล่นมินิเกมนะครับ ซึ่งในช่วงต้นเนี่ยเราควรที่จะฟาร์มแบบนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนคนที่ฟาร์ม ฟาร์มอยู่ตรงจุดเกิดนะครับ พี่เอกก็ไม่แนะนำเหมือนกัน เพราะว่าตีแล้วจะได้แค่ครั้งละสองใช่ไหม ถ้าเราใช้ตัวนี้คูณเข้าไปก็ได้ครั้งละสี่ แต่ว่าถ้าเรามาเจอกล่องแบบนี้นะครับ อย่างเช่นพี่เอกเจอกล่องสี สีเหลืองสีทองนะครับ อันนี้ถือว่าได้ระดับเยอะเลยนะครับ เป็นกล่องแบบ Legendary นะ ได้ครั้งละ ยี่สิบ กว่านะครับ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ กล้วย กล้วยเนี่ยได้ เจ็ดสิบห้า แต่ถ้าเรากระโดดรับตรงนี้เลยนะครับ มันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ตอนนี้เลเวลเราก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เอ่อ ให้เราฟาร์มแบบนี้อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับ ตอนนี้จะมีบอสกบด้วย แต่ว่าบอสกบพี่เอกเองก็จะยังไม่ไปตีนะครับ พี่เอกจะขอตีตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเลเวล สามสิบ นะครับ เราค่อยไปตีบอสกบ เดี๋ยวตรงนี้ก็กดรับไว้ด้วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เราจะเคลมโทเค็นมาได้นะครับ เป็นรูปดาว อันนี้จำเป็นมากนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะไปบอกตอนท้ายคลิปว่ามันจำเป็นยังไง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อนะครับ อีโมติคอนซึ่งสามารถใช้โทเค็นซื้อได้นะครับ รวมถึงตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้โทเค็นซื้อได้นะครับ ก็จะเป็นพวกบูธต่างๆนะครับ ถ้าน้องไม่มีตังค์นะครับ เราก็สามารถ จะใช้ตรงนี้นะครับมาซื้อได้ แต่ถ้าใครมีตังค์ก็สามารถเติมซื้อโทเค็นได้เลยตั้งแต่แรกเนาะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างเปลืองนะครับ อันนี้คือพี่เอกย้ำเลยว่าสายฟรีเท่านั้นนะครับ สายฟรีเล่นได้เลยนะครับ นี่ level up ไปเรื่อยๆแล้วเห็นไหม เราสามารถเก็บโทเค็นไปได้เรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับคำถามนะครับว่ากล่องพวกนี้จะเกิดตรงไหน มันจะเกิดตรงบริเวณจุดเดิมตลอดนะครับ เป็นจุดสำหรับให้เกิดกล่องนะครับ ก็จะมีในน้ำนะครับ กลางน้ำมีประมาณสองบล็อก แล้วก็เนี่ยครับ ตามริมริมแม่น้ำให้หาตามนี้นะครับ ส่วนข้างในลึกๆเลยจะไม่มี วิธีการนะครับตีนะ กล่องเริ่มต้นนะครับ มันจะได้แค่สิบสี่ ถ้าเราคูณสองไว้นะครับ ถ้าเราเจอกล่องดีกว่า อย่างเช่นกล่องม่วงนะครับ ให้เราผละตัวเองนะครับ ก็คือทิ้งกล่องนั้นเลยนะครับ เรารีบวิ่งไปที่กล่องที่มันแรงกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะตีแล้วเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะกว่านะครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆเนาะ อย่างเช่นเราตีกล่องนู้นนะครับ เราได้แค่สิบสี่ แต่มาตีกล่องนี้ได้สิบหก จะเห็นว่ามากกว่าสองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราตีไปเนี่ยสิบครั้ง ก็เอาสองไปคูณสิบนะครับ ก็จะได้มากกว่าถึงยี่สิบนะครับ อันนี้มีความเข้าใจตรงกันแล้วเนาะ ให้หากล่องที่เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ตีในตอนที่เรายังมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองอยู่นะครับ อันนี้มันช่วยเราได้เยอะมากนะ เราก็จะตีแต่กล่องอย่างเดียวนะครับ ไม่สนใจการเข้าประลองในมินิเกมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเข้าไปเราได้ อี เอ็กซ์ พี แน่นอน แต่น้องต้องเล่นจนชนะ ถ้าน้องๆเล่นแล้วไม่ชนะก็ไม่จำเป็นต้องเข้านะครับ ตีอยู่อย่างเงี้ยได้เร็วกว่านะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สามารถซูมได้นะครับ ให้ใช้มุมมองซูมเนาะ เพื่อทำการส่องหากล่องนะครับ เราจะหาได้ง่ายขึ้น เนี่ย ถ้ามองอย่างเงี้ยเราจะมองเห็นได้ชัด อ่า นั่นไงข้างหน้านะครับ พี่เอกเจอกล่องที่เป็นกล่อง top ของเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็คือกล่องสีแดงติดอะไรเนี่ย ให้เรารีบไปที่กล่องนี้ทันทีเลยนะครับ นี่ให้รีบวิ่งไปเลยไม่ต้องสนใจใครนะครับ แล้วก็ทำการตีนะครับ จะเห็นว่าโหจะหมดแล้วอ่ะ นี่กล่องนี้ได้ถึงยี่สิบสี่นะครับ เยอะมากๆเลยนะ ถ้าน้องตีกล่องนี้นะครับ แป๊บเดียวก็ไปได้เร็วกว่าเพื่อนแล้วนะครับ พอตีหมดให้รีบออกนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยเขาจะไล่ตีเราไปด้วยนะครับ บางคนเขาจะแบบเก็บ stack โดยการไล่ตีคนนะครับ เพื่อความมัน ระหว่างทางนะครับ เราก็เดินเก็บผลไม้ไปด้วยนะครับ อย่าให้มันเสียเปล่านะ ไม่ต้องเดินหลบนะครับ เก็บไปได้ ก็ได้คูณสองเหมือนกันนะครับ โอเค เจอกล้วยแล้วนะครับ นี่ที่สำคัญคือกล้วยเนาะ เพราะว่ากล้วยได้เจ็ดสิบห้า ถ้าคูณสองก็อย่างที่บอกได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อันอื่นคูณแล้วก็อาจจะได้ประมาณยี่สิบนะครับ สี่สิบ อะไรเงี้ยเนาะ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้เก็บนะครับ เพราะนั้นน้องๆต้องเก็บเข้าไปเลยนะครับ เดินผ่านก็เก็บไปเลย แล้วก็พยายามหากล่องให้เจอนะครับ อย่าเดินวนเก็บแต่ผลไม้อย่างเดียว สำหรับบอสกบนะครับนู่นอยู่ทางซ้ายมือเดี๋ยวพี่เอกจะพาเข้าไปตีตอนเลเวลประมาณสามสิบไปแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะเข้าไปในบอสกบนะครับตรงนี้เนาะมันจะเป็นวังวนน้ำนะครับเราเข้ามาได้เลยนะ เอ่อทำไมต้องมาตีเลเวลสามสิบกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้เลเวลมันจะเริ่มไม่ขึ้นเวลาเราตีกล่องแล้วนะครับ นี่วิธีการตีบอสกบนะครับจริงๆแล้วง่ายมากเลยนะถ้าเรารู้หลักการของกบนะครับกบเนี่ยเป็นสัตว์กินแมลงใช่ไหมแต่ว่าเราจะไปมองแต่ตัวกบไม่ได้นะครับให้เรามองวงที่เป็นวงแหวนเป็นเรืองแสงนะครับสีเหลืองด้านล่าง ตรงเนี้ย จะเป็นจุดกำหนดนะครับว่าเราจะต้องหนีไปตรงไหนนะครับหรือว่าจะต้องเดินไปตรงไหน เห็นวงไหมครับเดี๋ยวจะให้ดูวงชัดๆอีกทีหนึ่งอ่านี่จะมีวงนะครับซึ่งเป็นวงกรอบนอกเกิดขึ้นมาก่อนตรงบริเวณนั้นคือจุดสิ้นสุดการโจมตีของกบนะครับกบจะตีได้ไม่เกินตรงนี้นะ ส่วนวงตรงกลางนะครับวงตรงกลางก็จะเป็นจุดที่กบนะครับใช้ชาร์จสำหรับกระโดดเข้ามาตีเราหรือว่าตบเรานะครับ สำหรับวิธีการฟาร์มก็ง่ายมากนะครับการฟาร์มบอสกบนะครับจำไว้เลยว่าน้องๆห้ามตายถ้าน้องตายจากตรงนี้นะครับ เราจะไปเกิดใหม่ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าพอเรากลับเข้ามาแล้ว ค่าพลังที่เราตีกบไว้จะหายหมดนะครับด้านบนนะครับจะมีค่า อี เอ็กซ์ พี สะสมสีม่วงนะครับเดี๋ยวพี่จะซูมเข้าไปให้ดูเนาะแล้วก็ด้านข้างก็จะมีโทเค็นเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับการมาตีบอสเนี่ยดีมากแต่ว่าเลือดบอสเนี่ยหลักหมื่นนะครับแล้วเวลาเราตี เวลาเราตีเห็นไหมเออพี่เอก กดกัดต้องนานนะครับได้ครั้งละยี่สิบกว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ เอาละคราวนี้เดี๋ยวพี่เอกจะสาธิตวิธีการหลบที่ถูกต้องนะครับคือแทบจะไม่โดนเลยนะเพื่อนๆอาจจะตายกันหลายคนนะครับแต่ว่าเราจะไม่ตาย โอเค พอเริ่มที่จะจางหายเรื่องวงนะครับเราก็จะ รอแป๊บหนึ่งอ่ะตอนนี้ก็จะวิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็กัด ถ้ามีวงนี้นะครับให้หาจุดที่มันไกลที่สุดนะครับแล้ววิ่งออกมาถ้าไม่ทัน นะครับจังหวะสุดท้ายแล้วให้กระโดด แบบนี้นะครับกระโดดออกมาจะช่วยน้องๆได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จุดที่ตีนะครับอย่าไปตีด้านหน้าพี่เอกย้ำเลยว่าอย่าไปตีด้านหน้านะครับถ้ายังหลบไม่คล่องให้เราพยายามวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงขาหลังนะครับทั้งสองขาขาไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ มันจะเป็นจุดที่กบเนี่ยไม่ค่อยกระโดดย้อนหลังนะครับกบจะกระโดดไปข้างหน้าหรือข้างๆเท่านั้นเพราะนั้นตรงขาเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยแล้วหลบง่ายเนี่ยหลบปุ๊บเนี่ยหลบได้เลย ถ้าเราไปตีข้างหน้านะครับมันคือครึ่งหนึ่งของวงกลมนะครับบางทีแล้วน้องออกกันไม่ทันใช่ไหมเราก็จะโดนเหยียบน่ะเห็นไหมเพื่อนๆจะโดนแต่ว่าพี่เอกไม่เป็นไรเลยนะครับพี่เอกก็จะใช้เทคนิคนี้ตลอดนะครับในการเข้าไปฟาร์มกบซึ่งฟาร์มแต่ละรอบเนี่ยอย่างรอบแรกที่พี่เอกเข้ามานี้นะครับก็น่าจะฟาร์มได้ประมาณ แปดถึงเก้าพัน เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปต้องเยอะแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนท้ายเลยนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โห นานมากนะครับ ก็ต้องอดทนเล่นนิดนึงประมาณ ห้า นาทีเรียบร้อย level up นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยพี่เอกได้ถึง เก้าพัน กว่าๆเลยนะ เพราะนั้นรอบหนึ่งเข้ามาก็ได้เกือบเกือบหมื่นแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเข้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้เนาะ การฟาร์มนะครับก็มันจะเกิดทุก ห้า นาทีนะ ตัวบอสกบนะครับ แต่ว่าอย่าเข้ามาคนเดียวนะครับ เพราะว่ามันจะตีเป็น สิบยี่สิบ นาทีเลย ถ้าเข้ามาแล้วคนเยอะๆก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ คือมันต้องรอจนบอสตายไงมันถึงจะได้ค่าประสบการณ์ทั้งหมด แต่ถ้าเราเกิดตายก่อนทุกอย่างคือจบหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ พี่เอกก็จะเลือกที่จะมาฟาร์มกับกล่องเหมือนเดิมนะครับ การตีกล่องนะครับจะทำให้เราเลเวลขึ้นไวที่สุดนะครับ ตีกล่องอย่างเดียวนะ กล่องอะไรก็ได้นะครับ เจออะไรตีเข้าไปให้หมด แล้วก็ถ้าเราเป็นสัตว์เป็นแมลงที่ตัวเล็กกว่าคนอื่นนะครับ เวลาตีแล้วเหลืออีกนิดนึงนะครับ จะหมดแล้วให้รีบหนีนะครับ เพราะว่าคนที่ตัวใหญ่กว่าบางทีเขาอยู่ข้างบนใช่ไหม เขาลงมาน่ะ เขาก็ตีเราตายไปด้วยเลยนะครับ อืม สำหรับเทคนิคการฟาร์มหลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ เลเวล สามสิบ ก่อนถึงจะไปตีบอสกบได้นะครับ จากนั้นก็ไปเก็บกล่องอย่างเดียว ถ้าเราเข้าไปชิงธงกับเขาไม่ได้ก็ไม่ต้องชิงนะครับ พยายามตายให้น้อยที่สุดนะ แล้วก็เจอกล่องไหนก็ให้ตีกล่องนั้นไปก่อนนะครับ ใช้มุมมองด้านบนนะครับ ใช้มุมมองด้านบนคือที่สูงที่สุดออกมา แล้วก็พยายามมองหารอบๆตัวว่ามีกล่องที่ดีกว่าอยู่ไหม ถ้ามีก็ให้รีบวิ่งไป แต่ว่าถ้าไม่มีก็ตีกล่องนี้ให้แตก แล้วก็ค่อยไปกล่องอื่นต่อนะครับ โอเคนะครับ อีกนิดนึงสำหรับบอสกบนะครับ นี่เดี๋ยวพี่เอกทำให้ดูอ่าถ้าสมมุติเราเข้ามาแล้วเราโดนกบตีหรือตบนะครับ เราจะทำยังไง ถ้าเราโดน สองถึงสาม ครั้งเนี่ยเราก็จะตายแล้วนะครับสำหรับวิธีการนะครับก็คือให้น้องๆนะครับออกมาจากวงนะครับ ถ้าเลือดมันลดเยอะๆนะให้น้องๆออกจากวงแล้วไปมุมไหนก็ได้ครับ มุมที่คนละมุมกับที่กบอยู่นะครับ เดี๋ยวเลือดของเราเนี่ยก็จะค่อยๆรีเจนนะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเองทีละนิดทีละนิดนะครับ จนเต็ม แล้วก็ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับ เรารอเต็มแล้วเราค่อยเข้าไปสู้ใหม่นะ อย่าเข้าไปแล้วแบบมีโอกาสแค่ครั้งหรือสองครั้งแล้วก็โดนกบเหยียบตายอย่างเงี้ยเนาะ มันค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่เอกจะให้มันเสร็จตรงตีบอสกบตัวนี้ตายนะครับ ซึ่งเวลาเหลือไม่พอแน่นอนกับการที่เราเติมมาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า หนึ่ง ชั่วโมงที่เราได้มาเนี้ยมันเป็นโค้ดฟรี ซึ่งเดี๋ยวพี่เอกก็จะใส่โค้ดไว้ให้นะครับ ในช่วงที่เรากรอกครั้งแรกด้วยนะครับ ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวจะซูมไปใกล้ๆให้ดูนะครับ ส่วนวิธีการใช้โทเค็นนะครับ ในการซื้อเดี๋ยวพี่เอกจะมีไว้ให้ตอนท้ายๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่หมดก็ยังไม่เติมเนาะ เอาละครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าของพี่เอกเนี่ยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่เอกก็จะกดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาซื้อนะครับ อี เอ็กซ์ พี Boost คูณสองนะครับ ตรงนี้นะ ซื้อแค่ สิบห้า นาทีพอ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ มันก็จะทำการคูณสองนะครับ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมาให้เราเลยนะ จากเมื่อกี้ สี่พัน เป็น แปดพัน นะครับ จะเห็นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตั้งแต่แรกนะครับ ตอนจะตีกบก็ได้นะ ถ้าแบบเรามีโทเค็นน้อยนะครับ เวลาเราจะตีกบเนี่ยเราก็ตีไปเรื่อยก่อน พอเลือดกบเหลือน้อยๆนะครับ เราก็มากดซื้อโทเค็นเอา ส่วน boost อันอื่นนะครับ อย่างเช่น boost เลือดคูณสองนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นเนาะ ถ้าเรายังไงเราเล่นแล้วเราก็ไม่ตายแล้วในใน map กบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ damage คูณสองพี่เอกลองซื้อแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีประโยชน์ครับ มันเอาไว้ตีกันเองนะ มันเอาไว้ตีกันเอง มันไม่ได้เอาไว้ตีกบนะครับ พี่เอกตีได้ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ยังคงตีได้ ยี่สิบสี่ เหมือนเดิม อ่า เรียบร้อย level up ตอนนี้เลเวลของพี่เอกนะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงกับอีกประมาณ สอง นาทีเนี่ย ตอนนี้ได้มา ห้าสิบเอ็ด นะ ถือว่าเยอะนะครับ สามารถฟาร์มตั้งแต่เลเวลศูนย์นะเลเวลศูนย์เลยตั้งแต่กลายเป็นตัวด้วงนะครับ จนเลเวลของเราเนี่ยพุ่งขึ้นมาจนถึงเลเวลห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ ถือว่าเป็นการฟาร์มที่ประสบความสำเร็จนะครับ ฟาร์มได้เร็วมาก ตอนนี้เลเวลน่าจะตันที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเนาะ พี่เอกยังไปไม่ถึงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันคราวหน้าแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ เพราะเอา ไอ ดี หลักเข้ามาฟาร์มไม่ได้ น่าจะไม่ได้ฟาร์ม เอาเข้ามาแล้วน้องๆเข้ามาชวนคุยชวนเล่นเนาะ ก็เดี๋ยว ไอ ดี หลักพี่เอกก็เอาไว้เล่นเวลาในปกตินะครับ โอเค อีกอันนึงที่จะแถมให้นะครับ ก็คืออันนี้ โค้ดนี้นะครับ อยู่ที่หน้าเว็บเลย ชื่อว่า Free Level เป็นของผู้พัฒนานะครับ ขอเอามาลงไว้ให้นะครับ มันคืออะไร ลองกด Redeem Code ดูนะครับ ปั๊บ ตอนนี้ ห้าสิบเอ็ด อยู่เนาะ ปึ๊บ เรียบร้อย เลเวลบวกขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ กลายเป็น ห้าสิบสอง เพราะฉะนั้นโค้ดนี้ควรใช้ตอนท้ายหลังๆนะครับ อย่าไปเริ่มใช้ตั้งแต่แรกนะ จริงๆมีโค้ดอื่นอีกนะครับ เกี่ยวกับโทเค็น แต่ว่าบางอันก็จะใช้ไม่ได้แล้ว พี่เอกคิดว่าโค้ดที่สำคัญเนี่ย ตอนนี้มีแค่ สอง อันก็เพียงพอแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนร่างกลับไปเป็นตัวเดิมก็ได้นะครับ หรืออยากจะใช้ตัวไหนก็ได้ที่เราชอบเนาะ เอาไว้เดินเล่น เอาไว้เดินชม map นะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เอกด้วยครับ บ๊ายบาย เย้